จอดับ แล้วเมื่อเช้ากินอะไรเป็นไง อาหารเช้าสองโมงครึ่ง
เปลี่ยนหมดแล้วพี่ น้ำปลาแก้ม ช้าช้า เปลี่ยนไปหมดแล้ว
นั่งหน้าหน้าตลาด ตลาด ได้ ยี่สิบนาทีก่อนนะ
เรา
ก็ พันขาขาด้วย ไม่ดีว่ะ บอกว่าเรา การแล้วนั่งสองแถวว่าเลิกเรียนแล้วกลับบ้านแล้ว นั่ง
ยี่สิบเตะเจ็ดสิบนาที
แล้วถึงก็กลับบ้านแล้ว มีกล้องสามตัว โอเอสตั้งสาม มายัง โอเคนะ ครับผมพร้อมยัง โอเคพร้อมป่ะ
ผมไม่ใส่ก็ได้นะ ผมเปิดเพลงเดินเลยเอาจริงอ่ะ ข้างล่างโอเค
ห้าวิเหมือนเดิมนะ ออฟ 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 สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ FutsalThailand ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตซอลเดอะแชมเปี้ยนชิพ นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับนัดสุดท้ายของเลกแรก นะครับวันนี้เราอยู่กันที่อาคารสุรสิงหนาถครับพลรเก้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ กับเกมการแข่งขันในคู่แรกนะครับระหว่างทางด้าน สโมสรฟุตซอลสวนสุนันทา อินสไปร์ ที-สปอร์ตครับที่พบกับ ไอมาเน่ ฟุตซอลเซ็นเตอร์นะครับกับคู่แรก ไปดูห้าคนแรกครับของสวนสุนันทาครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นรวิพลป้องเขตครับ แล้วก็เป็นวิทวัฒน์แดงดงหมังนะครับยานเดชสุขไกร พงศพักสุขเลิศแล้วก็จิรพัฒน์จันทรังนะครับ ผู้ฝึกสอนคุณกฤษณะสุขวดีครับสำหรับสวนสุนันทา แล้วไปดูทางด้านไอมาเน่ฟุตซอลเซ็นเตอร์ครับพัชรดลสุวรรณไทยครับผู้รักษาประตูสิบเจ็ดเป็นธนัญชัยชมบุญนะครับสี่เป็นเดโชดินราบรำกัปตันทีมเป็นวันชาติผิวอ่อนและภูชิต ขุนสาครครับผู้ฝึกสอนคุณเลิศชายอิสราสุวิภากร ในส่วนของผู้ตัดสินครับประกอบไปด้วยท่านแรกครับคุณเจษฎาทองโชติท่านที่สองคุณธีรเจตลำคำแสนนะครับท่านที่สามคุณพัฒนกิจปุ้มคองและท่านที่สี่คุณอภิสิทธิ์เจเละนะครับ ในส่วนผู้บรรยายเกมการแข่งขันอยู่กับผมบอลอาร์ทีบีครับหรือว่าณัฐชพลบุญกอบรับหน้าที่บรรยายการถ่ายทอดสดครับในวันนี้เนี่ย ก็ผลตารางคะแนนเนี่ย สำหรับทางด้าน ไอมาเน่ฟุตซอลเซ็นเตอร์นะครับพวกเขาขยับมาเป็น ที่สองอยู่กันตอนนี้นะครับสำหรับ ไอมาเน่ฟุตซอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็แมตช์นี้ถ้าได้สามคะแนนเนี่ยเท่ากับว่า การันตีเป็นอันดับที่สองของเลกแรกเลยนะครับ ต้องเจอกับสวนสุนันทาก็ไม่ง่ายเลยครับ ในวันนี้นะครับ ไอมาเน่เนี่ยพวกเขาชนะราชพฤกษ์มานะครับนัดที่แล้วด้วย สกอร์เนี่ยเฉือนกันคมเข้มเลยครับ สี่สาม ส่วนเจ้าบ้านอย่างสวนสุนันทาเนี่ยพวกเขา ดัด ในนัดที่แล้วนะฮะ ก็ จบเสมอมานะครับกับมอภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สวัสดีแฟนเพจ นะครับ ฟุตซอลไทยแลนด์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับกับนักกีฬานะครับเดี๋ยว นะฮะช่วงว่างเว้นเดี๋ยวเรามาตอบคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้นะครับ ใน การแข่งขันของเราในวันนี้นะครับ พี่ใหญ่ในทีมครับ ธนัญชัยชมบุญ ก็ถือว่าเป็น นัดสุดท้ายนะครับสำหรับฟุตซอลเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเรา สัปดาห์หน้านะครับจะไม่มีการแข่งขันนะครับจะกลับมาแข่งขันในวันที่สิบ นะครับ สำหรับเลกที่สองเนี่ย เราจะไปเยือนกันที่ นะครับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
เกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับในพีเรียดแรกครับ ระหว่างไอมาเน่ฟุตซอลเซ็นเตอร์นะครับที่ พบกับทางด้าน สวนสุนันทาอินสปายทีสปอร์ตนะครับใน วันนี้นะครับคู่แรกวันนี้ได้ กัปตันทีมกลับมา ลงสนามอีกครั้งนะครับบังแวน ยานเดชสุขไกลนะครับใน แมตช์ในบ้านของสวนสุนันทาเนี่ยไม่มีบังแวนนะครับ สำหรับ สวนสุนันทา ก็แมตช์ที่แล้วเนี่ย เกม ค่อนข้างที่จะ สนุกสูสีทุกคู่นะครับตั้งแต่คู่แรกยัน คู่สุดท้ายเลยก็ว่าได้ครับ ในบ้านของสวนสุนันทาครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อาคารสุรสิงหนาถนะครับพลรเก้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่ในรังเหย้าของ ทัพเสือดำตะวันตกนะครับ ฟุตซอลไทยอาร์มี่ ราวิพล ยกวันยาวมาย้อนหลังนะฮะวิทยวัฒน์แดงดงบัง กลับมาที่ธนชัยชมบุญครับ ให้กับภูชิต โยกมาขวาครับวันชาติ คืนกลับมาที่ภูชิตครับตั้งใหม่ที่วันชาติ ขยับเดโช มันจะไปไม่ได้นะครับตกวนออกมาทางซ้ายธนันชัยธนันชัยเติมมาแล้วไม่เสียหลักลูกนี้ครับอืมคืนกลับมาที่ยานเดชครับออกมาขวาลูกนี้ก็ บอลมันออกข้างไปก่อนแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายครับของ เลกแรกนะครับ ด้วยตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับ ถ้าสวนสุนันทาได้สามคะแนนในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ไล่ทางด้านไอมาเน่เข้ามาเนี่ยจะอาจจะเหลือเพียงแค่สองคะแนนนะครับ แล้วก็ไปว่ากันต่อในเลกที่สอง แต่ว่าอันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น เจ ที Truck นะครับที่ สิบสองแต้มเต็มครับ แล้วก็เกือบหลับแต่กลับมาได้เหมือนกันครับ เจ ที Truck แมตช์ที่แล้วนี่ก็ พลิกเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์ โอ้โห สามสอง อย่างสุดมันเลยครับธนัญชัยชมบุญครับให้มาทางขวา โอ้แล้วเบิร์หนึ่งสองนี่แรงครับแล้วก็หลุดออกไปครับ จะเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูของราวิพล ออกบอลยาวมาเก็บได้ธีรพัฒน์ นี่ก็เพิ่งจะพ้นโทษแบนกลับมาครับชติม โอ้แล้วให้มาลูกนี้หลุดเลยครับโอ้ไม่ผ่านยานเดช ยานเดชเลือกธีรพัฒน์ครับ แล้วฉีดยาเสาแรกนะผมว่าเบาไปหน่อย เข้ามือของ พัชรดลเนี่ย พยายามกระตุ้นเพื่อนอยู่นะตอนนี้ ออกมาที่วันชาติคืนกับเดโชครับ จ่ายตรงกลางไม่ดีครับ วิทยวัฒน์จะให้เพื่อนคนนี้ก็ทำบอลหลุดออกไปเองเหมือนกันเลยครับ รูปเกมก็ ยังดูทรงๆกันอยู่นะ นี่ก็ถือว่าเป็น นักปั้นอีกหนึ่งคนนะครับ สำหรับโค้ชเลิศ ล่าสุดนี่ถ้าย้อนกลับไปนี่ปั้น ทีมชาติไทยไปหลายคนเหมือนกันครับนะฮะในศึกฟุตบอล แชมป์กีฬาเจ็ดสีครับไม่ว่าจะเป็นอิกราสันหลนวาริชูทอง วันนี้ก็ได้คีย์แมนคนสำคัญเลยครับอย่างบางแวนยานเดชสุขไกลนะครับที่ วันนี้กลับมา ยืนเกมรับให้สวนสุนันทาครับ ธนัญชัย ให้กับเดโชครับฝากวันชาติแล้วทำชิ่งจังหวะเดียวสวยมากครับแล้วยิงจังหวะนี้ก็ ไม่ผ่านรวิพลนะตรงตัวไปหน่อยแล้วได้โตขึ้นมาวิทยวัฒน์เข้าซ้ายลูกนี้ครับแต่ว่าไม่ผ่านบล็อกของธนัญชัยชมบุญ ถือว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับทางด้าน ไอมาเน่ฟุตซอลเซ็นเตอร์นะครับ โอ้การเจอกับสวนสุนันทาที่ วันนี้นี่แทบจะ full team เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสวนสุนันทาครับ จากการส่งใบรายชื่อมาเนี่ย ได้ธีรพัฒน์จันทรังนะครับกลับมาจากการพ้นโทษแบนด้วย คือกลับมาทางซ้ายครับวิทยวัฒน์ วิทยวัฒน์แดงหนุ่งบัง บังไว้ก่อนแล้วโยกเข้าในมาวิทยวัฒน์ คืนกลับมาให้ลูกนี้ก็ ล้มลงไปคุณ เจษดาก็ไม่ว่าอะไรเลยครับ